สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับในช่องข่าวฮิตติดกระแสนะครับ วันนี้เราก็มานำเสนอผลบอล ยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ อังกฤษเฉือนชนะโครเอเชีย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เก็บ สาม แต้มนำจ่าฝูงของกลุ่ม D วันนี้นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ เป็นการแข่งขันในกลุ่ม D ระหว่างอังกฤษกับโครเอเชียแข่งกันที่สนาม เวมบลีย์นะลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ผลปรากฏว่าอังกฤษเฉือนชนะ โครเอเชียได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ นาทีที่ ห้าสิบเจ็ด อังกฤษได้ประตูจากลาฮิมสเตอร์ลิง หนึ่งศูนย์ นะครับ เรามาดูสถิติทีมกันนะครับ แปด ลูกนะครับ โครเอเชียยิงได้ อังกฤษยิงได้ แปด ลูกนะครับ โครเอเชียก็ยิงได้ แปด นะครับ ยิงกรอบ ลูกเข้ากรอบนะครับ อังกฤษยิงได้ สอง โครเอเชีย สอง นะครับ การครองบอล อังกฤษครองได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โครเอเชียครองได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การส่งบอลนะครับ อังกฤษ สี่ร้อยห้าสิบสี่ โครเอเชีย สี่ร้อยห้าสิบแปด ความแม่นยำในการส่งบอลเท่ากันนะครับ คือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟาวล์อังกฤษฟาวล์ เก้า ครั้ง โครเอเชีย สิบ ครั้ง ใบเหลืองอังกฤษ หนึ่ง โครเอเชีย สาม ใบแดงไม่มีนะครับ ทั้งคู่ ล้ำหน้าฝั่งละ สอง นะครับ แล้วก็เตะมุมนะครับ ฝั่งละ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปคะแนนของกลุ่ม D นะครับ อังกฤษนะครับ สรุปคะแนนตอนนี้แข่ง หนึ่ง ชนะ หนึ่ง ได้ สาม แต้มนะครับ สาธารณรัฐเช็กกับสกอตแลนด์รอแข่ง โครเอเชียวันนี้แข่ง หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ศูนย์ แต้มนะครับ ตอนนี้ในกลุ่ม D ก็อังกฤษเป็นจ่าฝูงนะครับผม วันนี้ช่องข่าวฮิตติดกระแสก็นำ เรื่องราวของบอลยูโร สองพันยี่สิบ มานำเสนอนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวบอลดีๆ บอลเด็ด อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในช่วงถัดไปนะครับ สวัสดีครับ